ก็ขอให้นะออมสินนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีหวังสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็ให้เป็นกำลัง สำคัญนะครับกำลัง สร้างผลงานดีๆให้กับทีมชาติไปยาวๆครับ
ต่ออีกสักสิบลูกต่อต่ออีกสักสิบต่ออีกสักสิบลูกดี
ใจคำนานมาหน่อยหน่อยหน่อย
อ่ะก็ขอให้เป็นกำลัง พาให้สัปดาห์นี้เราประสบความสำเร็จในการแข่งขันเฮ้ย
มาไกลมาไกลมาไกล
เออ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขนะครับ ครับถ้ายังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนนะครับมีความรักที่ หวานชื่นนะครับ
อ่ะครับ
เบิ้มเบิ้มเบิ้ม เบิ้มเบิ้มเบิ้ม คือเบิ้ม
เริ่มอธิษฐานอะไร
ขอให้อาทิตย์นี้เราชนะทุกแมตช์เลย ก็ปีนี้รู้สึก happy มากค่ะเอ่อรู้สึกว่า เป็นของขวัญที่ดีที่สุดของหนูเลยค่ะ แล้วก็ อยากอยากอยู่ในอยากอยู่ให้เขาแบบว่า birthday อย่างนี้ทุกๆปีค่ะ
ค่ะเกี่ยวกับทีม
ก็หนูขอแค่ร่างกายของหนูแข็งแรงแล้วก็ช่วยทีมได้ให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ขอให้อาทิตย์นี้นะคะ เราชนะทุกทีมเลยค่ะ นี่คือคำอธิษฐานของหนูถ้าเป็นจริงจะดีใจมากเลยค่ะ
โอเค